สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้าเดือนสิมา อั่น อัปเดตใบชาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ต้นชาให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ มาให้กำลังใจป้าเดือนเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ เบิ่งแหน่มื้อนี้เฮ็ดเวียกหลายก็เซา เสื้อผ้าหลายหลาย บ่ายมาก็รีดผ้าเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องป้าเดือนตัด อั่น กิ่งชาออกแล้วป้าเดือนก็เอาปูนป้ายไว้เนาะ เพราะว่าป้ายไว้บ่ให้เขา อั่น เป็นเชื้อรา คันบ่ป้ายจั่งซี้เขาสิเป็นเชื้อราเนาะค่ะเนาะ เราก็ต้องเอาปูนมาป้ายไว้ให้เขา พอป้าเดือนตัดออกแล้ว ตัดกิ่งใหญ่ออก เบิ่งกิ่งน้อยมันแตกแขนงขึ้นเต็มเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ พู้นน่ะ แตกแขนงออกหลายตั่ว เพี้ย พอเอา อั่น กิ่งซุมนั้นออกแล้วแตกแขนง พี้ แตกเต็มเลย แตกเต็มต้นเลยพี่น้องเอ้ย ชาเพิ่นแตกใหญ่กว่าเก่า ป้าเดือนตัดออกแล้ว แตกว่าซั้น อันนี้ชาเขาเจ้ากินใบเด้อค่ะเด้อนี่ เขาเอิ้นใบชาทอง อันนี้ป้าเดือน อันนี้ที่ป้าเดือนตัดออก เอ้า ใบเขาหล่น อันนี้ที่ป้าเดือนตัดออกมาชำไว้เนาะค่ะเนาะ ใส่กระถาง อืม งามงามพี่น้องเอ้ย นี่อีกกระถางหนึ่ง เบิ่งอันนี้ปลงยอด นี่ยอดมัน นี่ยอดมันปลงใหม่เนาะค่ะเนาะ งามงามเลย อืม นี่ต้นนี้ก็บ่ทันได้ปลงยอด เริ่มสิปลงแหน่แล้วล่ะ เริ่มปลงยอดแหน่แล้วเนาะค่ะเนาะ ต้นนี้ป้าเดือนเอานี่มา น้ำมาหดไว้เนาะ มันสิได้ฉ่ำฉ่ำ เพราะว่ายามมื้อแลงมา มันดูดน้ำไปก็น้ำก็แห้ง นี่ป้าเดือนเพิ่งมาหดไว้เนาะค่ะเนาะ หดให้ต้นแม่เขานำ หดให้ต้นแม่เขานำ พอตื่นเช้าขึ้นมาแห้งคอเลาะพี่น้องเอ้ย ดูดกินน้ำไว นี่ต้นแม่เขาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งงามงามใบชา ใบชางามคัก นี่ปลงยอดอ้วรั่วเลยพี่น้อง อ้าว เจ้าเสือเห็นป้าเดือนมาก็มานำ เสือ เสือ นั่งต่องป่อง ป้าเดือนย่างเข้า อั่น สวนก็เข้านำนะ เสียงนกอิหยังบุฮ้องโป๊กโป๊กอยู่นั่นพี่น้องเอ้ย เบิ่งเจ้าเสือ เหลียวลอกแลกลอกแลกอยู่ เหลียวหาหยังบุ เพิ่นได้ยินเสียงนก ผอมตอนนี้ออกลูกแล้ว ลูกกินนมผอมผอม นี่เจ้าเสือขนาดซื้ออาหารเสริมมาให้ยังผอมอยู่พี่น้อง ยังผอม เพิ่นสิย่างหาหยังบ่ จ่อยเห็นตั้งแต่อันนั้นเลยเพิ่น ย่างเข้าไปข้างในแล้วพี่น้องเอ้ย พู้น เข้าไปแล้ว อยู่ใกล้ป้าเดือนเข้าไปเบิดแล้ว อันนี้ต้นว่านหางจระเข้เนาะค่ะเนาะ นี่ต้นว่านหางจระเข้กำลังแตกกอเต็มเลยพู้นน่ะพี่น้อง ถูกฝนแล้วแตกกอหลายพู้นน่ะ เบิ่ง อันนี้ว่านหางจระเข้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็มายกหนี เพิ่นก็สิยกไปไว้บ้านเพิ่นเนาะ เบิ่งชางามงามพี่น้องเอ้ย พอป้าเดือนตัดกิ่งออกแล้วงามคือหยังนี่ งามคักงามแน่ เบิ่งเขาแตกแขนงออกพู้นน่ะ พี้ แตกออกเต็มเลยพี่น้องเอ้ย พอว่าตัดออกแล้วแตกกอ พู้นน่ะแตกออก อันนี้กิ่งนี้ก็ อั่น ตอนได้เนาะค่ะเนาะ กิ่งนี้ยังอ่อนอ่อนอยู่ตอนได้ คันแม่นเป็นสาวก็สาว สาวส่ำน้อยเขาเอิ้น สาวส่ำน้อยกำลังงามตอนได้ คันตอนแก่หลายบ่ดี ตอนกำลังเขาเป็นสาวเป็นบ่าวนี่กำลังงาม เบิ่งต้นอันนี้เพิ่นเอา อั่น กระถางมาไว้ พอเขาเลื้อยขึ้นน่ะ เลื้อยต้นไม้เลย เลื้อยขึ้นต้นไม้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นต้นเงินไหลนองทองไหลมา แต่ว่าพอป้าเดือนแยกออกไปปลูกของป้าเดือนก็เป็นด่าง ของเพิ่นที่แรกก็ด่างคือกันเดะ พอขึ้นต้นไม้คือสีเขียว บัดเป็นสีเขียวเขียวเนาะค่ะเนาะ ขึ้นต้นไม้บัดเป็นสีเขียว มื้อนี้เสียงป้าเดือนบ่ค่อยดีปานใดดอก เพราะว่าป้าเดือนเซาจักว่าเป็นอิหยัง ป้าเดือนก็พ่นยาหลายรอบแล้วเดะ อยู่ซื่อก็เมื่อย อึดหลับอึดนอนหลายซะได้บุ พู้นผักอีเลิศงามงามอยู่ข้างบน งามคักงามแน่ ป๊าด ผักอีเลิศอยู่นี่คืองามคักงามแหน่แท้ อยู่ฮ่มผักอีเลิศเขามักฮ่มเนาะ เบิ่งแหน่ ใบใหญ่ใหญ่งามงามพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ นี่ใบผักอีเลิศเด้อค่ะเด้อ พู้นกำลังสิแตกกอขึ้นหลายผักอีเลิศ พู้นใบนั่นก็ผักอีเลิศ งามงามเบิ่งแหน่ผักอีเลิศงามให้ ตอนที่แรกบ่มีเดะป้าเดือนเอามาปลูก ปลูกแล้วมันก็เลยขยายมาใหญ่ขึ้นเรื่อยเรื่อยป้าเดือนปลูกตั้งแต่พู้นอยู่พู้นก็หลาย เขามักอยู่ฮ่มเนาะ ผัก ผักอีเลิศมักอยู่ฮ่ม เอาไป อั่น ปลูกไว้เลาะ อั่น ฮ่มไม้ฮ่มม่วงก็งามงาม บ่งำเป็นเดะพี่น้องเอ้ย ผักอีเลิศ งามคักงามแหน่คือหยัง อือ ป้าเดือนให้เบิ่งชาป้าเดือนงามคัก อือ ต้นนี้ออกดอก ออกยอดแล้วบ่แม่นดอก ออกยอดลืม เว้าผิดเนาะค่ะเนาะ อือ ออกยอดงาม ต้นนี้ก็กำลังสิออกยอด กำลังสิออกยอด เวลาติด ไอ้ เวลาตัดต้น ต้นไม้ออกให้เอาปูนใส่เด้อค่ะเด้อ เพราะว่ากันเชื้อราได้ คันเราบ่ใส่ปูนจั่งซี้มันกันเชื้อราบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันสิเฮ็ดให้ต้นไม้ตาย ต้นไม้เกิดโรค ป้าเดือนก็มาอัปเดตชาให้เบิ่งเอาเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกไลก์ทุกเลิฟเด้อค่ะเด้อ ให้อยู่ดีสำบาย ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี ไปทางใดก็อย่าลืมใส่แมส มื้อนี้ป้าเดือนเมื่อยเมื่อยเว้าซื่อก็เมื่อยพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนเลยบ่ได้ค่อยได้อัดคลิปปานใดเลยมื้อนี้ นั่งรีดผ้าอยู่เทิงเบิ่ง อั่น พี่น้องนำ เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ เพื่อนใหม่มาก็ช้าช้าได้พร้าเล่มงามเนาะค่ะเนาะ ไว้ติดตามคลิปหน้า คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ